สวัสดีค่ะสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมเรื่องข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักอยู่นะคะ เรามาฟังกันต่อค่ะ ก็จะเป็น spoil ในนิยายนะคะ ก็คือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกนะคะว่าได้ยินมาหลายครั้งแล้วว่าเดี๋ยวองค์หญิงเนี่ยพอกลับไปนะคะ ที่แคว้นอู่แล้วจะได้ขึ้นครองบัลลังก์นะคะ หนทางจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับคำพูดที่แบบว่าโอเคนะ เป็นศิษย์นางเอกแล้วนางเอกสอนมาให้เข้มแข็งแล้วก็มีปัญญามีความคิดอย่างนี้แล้วกลับไปก็จะได้ขึ้นนั่งบัลลังก์ได้นะคะ จริงๆแล้วก็ต้องได้รับการสนับสนุน แล้วก็จุดที่เรารู้ก็แน่นอนว่า 6 วิถีสนับสนุนแน่นอน แต่ว่าถามว่าแค่ 6 วิถีเนี่ยมันเพียงพอไหมนะคะ ที่จะทำให้องค์หญิงของพวกเราขึ้นนั่งบัลลังก์อย่างมั่นคง ไม่เพียงพอค่ะ มีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญมากๆเลยแล้วเขานั้นรออยู่ที่แคว้นอู่อยู่แล้วนั่นก็คือองค์ชายหานค่ะองค์ชายหานนะคะ ออกมาที่ฉากแรกตอนที่1นะคะ จากนั้นก็หายต่อมไปเลยค่ะ <laughs> ก็เป็นองค์ชายคนที่นะคะ หน่วยงานของจูอี้เหวยนกกระจอกขาวนะคะ ที่นางเอกของพวกเราไปแฝงตัวอยู่นั่นน่ะ ไปเรียกว่าอะไรดีอะไปยั่วยวนไปยั่วยวนก็องค์ชายหานคนนี้แหละค่ะ ซึ่ง backup ขององค์ชายหานนะคะ ก็คือมีความ ยิ่งใหญ่หมายความว่ามีกองกำลังทหารเป็นของตัวเองเหมือนกับทางด้านของหยางตันหยางอ๋องเลย แต่ว่าตันหยางอ๋องเนี่ยเป็นผู้ที่แสดงตนว่าเขาเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารค่ะ ส่วนองค์ชายหานคนนี้เขาชอบชีวิตแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะหญิงงามแบบเสเพนะคะ เขามีกองกำลังทหารก็จริง แต่ว่าเขาจะแบบประกาศตัวไปว่าเขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวในราชสำนักของแคว้นอู่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าค่ะเดี๋ยวพอองค์หญิงของพวกเรากลับไปถึงแคว้นอู่แล้วนะคะ องค์ชายหานนี่แหละค่ะจะเอากองกำลังนะคะ ทหารที่เขามีอยู่ที่เป็น backup ของตระกูลแม่ของเขาแล้วก็ของตัวขององค์ชายหานเองด้วยนะคะ เอามาสนับสนุนนะคะ องค์หญิงของพวกเราก็เลยช่วยทำให้บัลลังก์ขององค์หญิงของพวกเรานั้นเข้มแข็งขึ้นไปอีกนะคะ ณ จุดนี้นะคะ กองกำลังแล้วก็อำนาจขององค์ชายหานนั้นก็จะเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งที่เอามาต่อแล้วทำให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอำนาจของหยางอิงในแคว้นอู่นั้นมีความแน่นขึ้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวละครหยางอิงยังมีอีกนะคะ ยังมีประเด็นที่สำคัญอีกนะคะ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้เพื่อนๆฟังใน episode ถัดไปนะคะ ว่านางกลับมาได้อย่างปลอดภัยได้อย่างไรนะคะ ซึ่งไอ้ส่วนที่ได้รับการคุ้มครองจากพระเอกนางเอกของพวกเรานั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าพระเอกกับนางเอกของพวกเรานั้นมีคนละ2มือ2แขนนะคะ บวกกันแล้วกับคนอีก60กว่าคนที่ไปด้วยในคณะทูตเนี่ยก็ยังไม่พอที่จะทำให้ องค์หญิงนั้นกลับมาอย่างปลอดภัยที่แคว้นอู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าณจุดนี้เราเอามาดูที่องค์ชายหานก่อนนะคะเนื้อเรื่องตอนนี้นะคะผ่านไปครึ่งทางเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความนัวๆกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นคดีการสังหารนะคะฮองเฮาเจ้าเจี๋ยที่นางเอกของพวกเรานั้นยึดเป็นภาระหลักนะคะในชีวิตของนางเลยก็ว่าได้แล้วก็พอร่วมเดินทางกลับเข้าแคว้นอันไปกับคณะทูตนะคะก็ส่วนหนึ่งหน้าที่ก็คือเป็นอาจารย์นะคะของทั้ง องค์หญิงด้วยแล้วก็ได้ไปเจอจิวเอ๋อนะคะลูกศิษย์เก่าคนเก่าแก่ที่เคยรู้จักกันนั่นแหละค่ะแล้วตัวของหลี่ถงกวงนะคะมันก็เป็นผู้ชายนะคะเด็กชายว้าวุ่นค่ะก็โลกทั้งใบมีอาจารย์ของเขาอยู่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้น <laughs> ในระหว่างทางมันก็เลยต้องมีไอ้ความดื้อรั้นของเขานะคะเข้ามา เรียกได้ว่ารบกวนนะคะรบกวนการทำงานของกลุ่มพระเอกแล้วก็รบกวนการทำงานของนางเอกเองด้วยนะคะแต่ก็เป็นสีสันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นลูกรักของนักเขียนด้วยนะคะสำหรับหลี่ถงกวงแล้วก็องค์หญิงด้วยนะตัวละครองค์หญิงก็เป็นลูกรักของนักเขียนเช่นเดียวกันนะคะแต่ก็โดนหนักค่ะใครที่โดนรักมากก็โดนหนักสุดๆนะคะทีนี้ในความเป็นจริงแล้วนะคะหลังจากฉากที่เหลินหรูอี้นั้นไปสังหารนะคะเฉินกุยเรียบร้อยไปแล้วซึ่งเป็นทูตซ้ายของทางจูอี้เหวยแล้วก็ฝากข้อความเอาไว้ว่านะคะใครก็ตามที่แบบมุ่งร้ายเนาะมุ่งร้ายต่อฉางชิงโหหลี่ถงกวงจะต้องตายทุกคนนะคะซึ่ง จุดนี้ก็ทำให้หลี่ถงกวงดีใจดีใจนะคะแล้วก็มั่นใจมากว่าอาจารย์มาแล้วนะคะทีนี้ต่อมาค่ะถึงแม้ว่าเขาจะมั่นใจว่าอาจารย์ของเขานั้นยังไม่ตายนะคะแต่อาจารย์ของเขานั้นก็ยังไม่ยอมรับสักทีว่าเขานั้นเป็นจิวเอ๋อของอาจารย์แล้วก็ ตัวของอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในฐานะของท่านหญิงหูหยางแห่งแคว้นอูหรือว่าจะเป็นเหลินหรูอี้ ที่มีชื่อนะคะตามคณะทูตอะไรมาแบบนี้ก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นเหรินซินนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วยจิตใจของความเป็นอาจารย์มาก่อนนะคะก็เอาเป็นว่านางเอกของพวกเราก็ไม่เคยลืมลูกศิษย์คนนี้หรอกแต่ว่าวิธีการสอนแล้วก็วิธีการที่จะแบบปฏิบัติต่อลูกศิษย์ที่เป็นผู้ชายนะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเราก็มีสถานการณ์ที่นางก็เลือกวิธีที่นางคิดว่ามันโอเคที่สุดนะคะคือมันก็อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละว่าตัวของนางเอกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้คนที่ปกตินางเอกของพวกเราก็ไม่ปกตินะคะเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ไม่ปกติมันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะหลังจากตอนที่26ค่ะอาจารย์กับลูกศิษย์นะคะโอเคยอมรับซึ่งกันและกันว่าโอเคจำกันได้แล้วนะคะก็นางเอกของเราก็เข้าไปเปิดความลับในห้องลับของหลี่ถงกวงกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการ ใช้คำพูดที่แรงมากๆนะคะ เพราะว่าโกรธหลี่ถงกวงมากๆที่ไม่คิดที่จะแก้แค้นให้กับฮองเฮาเจ้าเจี๋ยทั้งๆที่ก็รวบรวมรายละเอียดนะคะ ข้อมูลมากมายได้แล้วนะคะ จากการที่เข้าไปสนิทกับทางพระสนมฉู่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้นางเอกนะคะ ผู้เป็นอาจารย์ของหลี่ถงกวงนี่โกรธมากๆถึงกับขั้นแบบว่าต่อไปนี้ก็คือไม่ต้องมีความสัมพันธ์แบบศิษย์อาจารย์กันแล้วนะคะ แล้วก็นางนั้นก็มีตอนเนี้ยมีลูกศิษย์อยู่แค่คนเดียว ซึ่งก็ทำให้หลี่ถงกวงนั้นก็บ้าคลั่งไปเลยนะคะ แล้วก็เกิดความอิจฉาริษยานะคะหยางอิงของพวกเราค่ะ ซึ่งก็ยังถูกเข้าใจว่าหยางอิงนั้นเป็นผู้ชายอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ารู้ว่าเป็นผู้หญิงก็จะอ่อนลงก็อย่างที่บอกนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวฉากต่อไปค่ะ มันก็หลังจากที่นางเอกของพวกเรารู้แล้วว่าโต้โผใหญ่เลยที่ทำให้ฮองเฮาเสียชีวิตก็คือทางด้านของหลี่ชินซึ่งเป็นองค์จักรพรรดิของแคว้นอันอยู่นะตอนนี้แต่ว่านางยังไม่ได้ใส่ชื่อนี้ลงไปในบัญชีที่จะต้องฆ่าให้ตายนะคะ นางนั้นบอกกับนิ่งหยวนโจว่าขอคิดดูก่อนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไอ้หลี่ชินคนนี้คือในละครน่ะร่วมมือกับทางเป่ยผานค่ะ ซึ่งมันจะไปยังไงต่อ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วในนิยายนะคะ คือเป่ยผานมันก่อกบฏขึ้นมาเลยนะคะ มันก่อกบฏมันจะไม่อยู่ภายใต้แคว้นอันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งมันน่าจะมาเจอกันนะจุดนี้แหละเป่ยผานยังไงก็ต้องนำไปผานต้องนำกองกำลังมานะคะ บทขยี้แคว้นอันแล้วก็จะเลยไปแคว้นอู่ด้วยนะคะ แล้วในช่วงที่มันชุลมุนกันนี่แหละค่ะ ก็เหรินหรูอี้นะคะ ก็วางกับดักเพื่อที่จะฆ่าองค์ชายคนโตก่อนนะคะ <laughs> ฆ่าองค์ชายคนโตแล้วก็กล่าวโทษนะคะ ให้กับป้ายสีไปให้องค์ชายรอง ให้แบบทะเลาะกันเองอะไรแบบนี้ เพื่อที่จะให้แคว้นอันนั้นนะคะ เหลือเพียงแค่องค์ชาย3ที่ยังมีอายุน้อยอยู่อะค่ะ เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งในละครจะใช้เป็นองค์ชาย3เป็นแบบเบาะเนาะเป็นทารกนะคะ ส่วนในนิยายต้นฉบับองค์ชาย3อายุได้2ขวบแล้วนะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็ได้ค่ะ เป็นทารกเลยก็ยิ่งดีต่อหลี่ถงกวงนะคะ <laughs> เพราะว่ามันบัลลังก์จะได้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยความเป็นหลี่ถงกวงเนี่ยจะยอมให้องค์ชาย3นั้นได้โตขึ้นมาจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะจุดนั้นเราไม่สนใจเพราะว่าเรื่องมันจะจบตรงที่คนที่นั่งบัลลังก์นะคะ คนที่มีอำนาจมากที่สุดของแคว้นอันก็คือหลี่ถงกวงนั่นเองละค่ะ ส่วนทั้งนะคะ ส่วนทั้ง ฮ่องเต้ที่เป็นฮ่องเต้ของแคว้นอันนั้นเดี๋ยวตายด้วยน้ำมือของทหารของเป่ยผานนะคะ ส่วนทางด้านองค์ชายรองนะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นไว้ชีวิตน่ะในช่วงที่มาลุงมาตุ้มนะคะ เดี๋ยวก็ตายด้วย ด้วยน้ำมือของนิ่งหยวนโจพระเอกของพวกเราส่วนองค์ชายใหญ่นั้นตายด้วยน้ำมือของนางเอกของพวกเรานะคะก็คิดว่าไม่น่าจะต่างไปจากนิยายต้นฉบับณจุดนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะหลี่ถงกวงนะคะก็สามารถที่จะแบบรวบรวมอำนาจไว้ในมือของเขาได้ทั้งหมดนะคะรวมทั้งกองกำลังทหารที่ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งพ่อตานะคะเผ่าซาซีนะคะก็เดี๋ยวก็แต่งงานกับทางท่านหญิง ฉูเย่นั่นแหละนะคะก็อยู่กันไปไม่เป็นไรค่ะอ่ะทีนี้ต่อมานะคะ ในระหว่างที่ทางจักรพรรดิแคว้นอู่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็หลบหนีกำลังจะไปแคว้นอู่กันอะไรแบบนี้นะคะณจุดนี้มันก็จะมีความมารุมมาตุ้มเพราะว่าทหารของเป่ยผานก็ตามไปสุดๆเช่นเดียวกันเลยนะคะแล้วพอกลับไปที่โน่นแล้วนะคะอ่ะทุกอย่างณจุดระหว่างทางนั้นหวานเว้นไว้ก่อนละกันเพราะเรื่องมันยาวเอาเป็นว่าพอหลังจากที่กลับไปถึงราชสำนักแคว้นอู่แล้วนะคะที่นั่นมีตันหยางอ๋องแล้วก็มีฮองเฮาเซียวรออยู่ค่ะแล้วก็ยังมีนะคะมหาอมาตย์จางซ่งผู้มีอำนาจก็รออยู่แล้วทั้ง3กลุ่มนี้นะคะ3กลุ่มอำนาจเนี่ยไม่มีใครต้องการให้องค์หญิงนะคะหยางอิงของพวกเราขึ้นมาเป็น จักรพรรดินีนั่งครองบัลลังก์เลยนะคะเพราะว่าพวกเขาทุกคนต้องการที่จะขึ้นครอบครองอำนาจด้วยตัวของตัวเองนะคะโดยเฉพาะนะคะ ใน3กลุ่มอำนาจเนี่ยมีฮองเฮาค่ะฮองเฮาเซียวเหยียนเป็นตัวละครที่มีความทะเยอทะยานมากที่สุดนะคะใน3ตัวละครนี้ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าองค์หญิงนั้นจะได้รับการสนับสนุนนะคะจาก ท่านอมาตย์ตู้ที่เดินทางไปด้วยท่านเสนาตู้ที่เดินทางมาด้วยกันที่แคว้นอันแล้วก็มีทั้งส่วนที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ การได้รับมอบบัลลังก์นะคะมาจากอดีตนะก็คือพี่ชายก็คือองค์จักรพรรดิของแคว้นอู่ที่ตายระหว่างทางเนี่ยนะคะก็คือมีหลักฐานให้กับทางด้านองค์หญิงของพวกเราได้ขึ้นครองราชย์อะไรแบบเนี้ยก็ยังนะคะยังไม่เพียงพอที่จะสามารถหลบหนีจากอำนาจแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิดินของฮองเฮาเซียวได้เพราะว่าฮองเฮาเซียวอยากขึ้นมาเป็นใหญ่อยากเป็นไทเฮาเองนะคะทีนี้ค่ะก็ทางด้านขององค์ชายหานนะคะที่ปรากฏตัวในตอนที่1นั้นนะคะก็จะมามีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าตามปกติแล้วนะคะหน่วยงานที่องค์ชายหานเป็นผู้ดูแลก็คือเรื่องของเสบียงอาหารทั้งหมดของทหารนะคะของแคว้นอู่กันเลยทีเดียวค่ะแล้วตอนที่นางเอกของพวกเราไปปฏิบัติภารกิจในช่วงเปิดเรื่องนะคะก็คือจูอี้เหวยนั้นต้องการเอาแผนที่เดินทัพนะคะแผนที่การขนลำเลียงเสบียงค่ะซึ่งอันนั้นแหละมันอยู่สังกัดของหน่วยงานขององค์ชายหานนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถจะเอาไปได้ก็ทำให้แคว้นอันเนี่ยชนะสงครามได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเนาะเพราะว่าไปขโมยไปเผาเอาเสบียงหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นทหารของแคว้นอู่ที่อยู่ชายแดนทำศึกอยู่ก็ไม่มีอาหารกินก็ตายแน่ๆนะคะ องค์ชายหานนะคะก็นำนะคะหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดของเขาทั้งหมดมาสนับสนุนนะคะให้องค์หญิงของพวกเราขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตระกูลนะคะของเขานั้นควบคุมอำนาจทางการทหารนะคะส่วนหนึ่งของอาณาจักรอู่เอาไว้ค่ะซึ่งมีความแข็งแกร่งนะคะเทียบเท่ากับทางตันหยางอ๋องเลยแต่ว่าตันหยางอ๋องนั้นนะคะไม่มีกลุ่มของหกวิถีแล้วก็ไม่ได้มีราชสำนักที่อย่างสำหรับท่านอื่นๆที่เป็นขุนนางเนี่ยพอเห็นนะคะพอเห็นว่าองค์หญิงของพวกเรามีรับสั่งได้รับสั่งนะคะซึ่งเป็นเหมือนกับ พินัยกรรมจากทางอดีตนะคะของจักรพรรดิแคว้นอู่ว่ามอบบัลลังก์ให้คนนี้ทางด้านของขุนนางนะคะที่เป็นขุนนางตงฉินที่อยู่ในราชสำนักทุกคนก็ยินดีที่จะน้อมรับพระบัญชาณจุดนั้นนะคะดังนั้นก็เลยทำให้ตันหยางอ๋องนั้นก็พ่ายแพ้ไปณจุดนี้นะคะถ้าเป็นไปตามนวนิยายต้นฉบับนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวกองทัพของตระกูลนะคะของท่านหานซื่อจื่อนะคะก็จะมีความสำคัญขึ้นมาทันทีหลังจากที่องค์หญิงของพวกเรานะคะกลับคืนสู่แคว้นอู่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ด้วยความ support นะคะสนับสนุนจากครอบครัวของหานซื่อจื่อเนี่ยก็ทำให้บัลลังก์นะคะของหยางอิงนั้นมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็เส้นทางการขึ้นครองราชย์นะคะของทั้ง ศิษย์ทั้งสองคนของนางเอกของพวกเรานั้นนะคะไม่มีทางไหนที่ง่ายเลยแต่ว่าก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากท่านที่เป็นอาจารย์แล้วก็รวมถึงความเขาเรียกว่าความเด็ดขาดแล้วก็ความโหดที่มีอยู่ในจิตวิญญาณนะคะของทั้งตัวศิษย์ชายแล้วก็ศิษย์หญิงของเหรินหรูอี้ทั้งคู่เลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆในข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ